สถานีขนส่งก็มีนะฮะอันนี้ก็เป็นห้าแห่งในอีสานนะครับก็สร้างเป็นอาคารศูนย์กระจายสินค้ารวมสินค้านะครับต่อครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของการใช้เงินเป็นอย่างนี้เราจะเริ่มปีแรกเนี่ยจะน้อยหน่อยสองร้อยสามล้าน แล้วก็จะเป็นแสนห้าหมื่นล้านปีหน้าแล้วก็เป็นเกือบสามแสนล้านสี่แสนสองหมื่นล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นล้าน สามแสนเจ็ดหมื่นล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นล้านแล้วก็เก้าหมื่นสี่พันล้านนะครับก็จะเป็น มันไม่ใช่ว่ากู้มาแล้วไปใช้หมดปีแรกนะ ทยอยใช้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะนะครับเทียบกับงบประมาณปกติปีละ สองจุดห้า ล้านล้านเนี่ยแต่ละปีมันไม่ได้เยอะอะไรเลยสำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ แล้ววันก่อนไปพูดทางก็มีนักเอกชนเข้ามานั่งคำนวณก็บอกถ้าอายุโครงการสามสิบปีเนี่ยมันก็จ่ายคนหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทเองต่อหัวประชากร จริงแล้วมันไม่ได้เป็นการลงทุนที่เราฟังแล้วดูกลัวไงสองล้านล้านแต่อย่าลืมว่ามันเป็นช่วงเจ็ดปี แล้วเราไม่ได้เอาไป ทำอิลุฉุยแฉกทุกอย่างมันเป็นโครงสร้างที่ถาวรแล้วก็อยู่ไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ต่อครับ เนี่ยก็รายละเอียดโครงการไหนเพิ่มได้เลยพอพรบเปิดใช้ปุ๊บ ถนนเนี่ยมาก่อนเลยครับถนนทุกอันบูรณะสองร้อยสามสิบห้าโครงการเนี่ยทำได้เลยเพราะพวกนี้ไม่ต้องทำ อี ไอ เอ และโครงการเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วนะครับ นะปรับปรุงโครงสร้างอันนี้ผมว่าไวๆแล้วกันนะครับ ประกวดราคาปีห้าเจ็ดมีอะไรบ้างมีทั้งถนนทั้งรถไฟ ปีห้าแปดเพราะฉะนั้นโครงการพวกนี้ฮะเรามีรายละเอียดชัดเจนเลยว่าทำเมื่อไหร่ทำอย่างไรทำที่ไหน และตัวอย่างโครงการนะครับรถไฟความสูงเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการในการออกแบบทำ อี ไอ เอ ขออนุมัติโครงการพรดเวนคืน ประกวดราคา การก่อสร้างนั้นโครงการเราไม่มั่วฮะคือมันมีความพร้อมนะครับแล้วเราก็ดำเนินโครงการตามขั้นตอนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกอย่างเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนบอกโอ้ยโครงการไม่พร้อมลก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 ทำไม่ใช่ครับมันมีการเตรียมความพร้อมมาเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะครับ ถามว่าทำไม่ได้อะไรก็ จี ดี พี โลจิสติกต้องลดลงฮะแต่เดิมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดให้เหลือประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคนเดินทางโดยรถยนต์ลดลง ความเร็วรถไฟฟ้ารถไฟเพิ่มขึ้นปัจจุบัน สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น หกสิบ รถโดยสารจาก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อย นะ ขนทางรางเพิ่มขึ้นจาก สอง เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางน้ำจาก สิบสอง เป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเชื้อเพลิงลดลงปีละแสนล้านบาท รถไฟฟ้าในกรุงเทพจากปีวันละ หกแสน เป็นวันละ ห้าหมื่น เป็นประมาณ สามล้านคน นะแล้วก็มีการขนส่งชายแดนเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้โดยสารรถไฟเพิ่มขึ้น สอง เท่านะแล้วก็ระยะทางเดินทาง สามร้อย กิโลเมตรจากกรุงเทพ กรุงเทพโคราชเนี้ยไม่เกินชั่วโมงครึ่ง โดยใช้รถไฟความเร็วสูงนะ นี่คือการประหยัดน้ำมันแสนล้านแล้วก็คำนวณจากหลายสาขาเรื่องทางหลวงชนบทเรื่องมอเตอร์เวย์เรื่องอะไรนะครับต่อครับ นี่เราสงสัยว่าทำไมทำเรื่องรางเยอะก็ต้องบอกว่ารางเป็นหัวใจสำคัญนะ เรามีการขนทางถนนเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเรามีรถบรรทุก ในถนนหนึ่งล้านคันนะ ก็เหตุเกิดที่โคราชเนี่ยไอ้แก่งคอยเนี่ยสระบุรี ก็ที่ไปตรวจที่เสียชีวิตสิบเก้าศพ แล้วเราไปเรียกข้อมูลมาดูถึงรู้ว่าปัจจุบันเนี่ยรถบรรทุก ในเมืองไทยเนี่ยหนึ่งล้านคันที่มาใช้ถนนร่วมกับเราอยู่ ก็ไม่ไม่แปลกใจแล้วว่าเรามีเสียชีวิตกันทางถนนเนี่ยปีละเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน คน นะครับเราใช้ทางถนนเยอะรถไฟใช้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองฮะนี่แล้วของหนักๆเนี่ยต้องเปลี่ยนไปใช้รถไฟให้มากขึ้นนะครับทางน้ำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อครับ ก็จริงแล้วถ้าเกิดเทียบกันเนี่ยทาง ซี พี คำนวณมาเนี่ยทางน้ำนี่คือการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางรางแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสาม นะแล้วก็ทางน้ำยี่สิบหนึ่ง หนึ่งในห้า หนึ่งในสี่นะ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ รถ truck เนี่ยสิบเท่าของรถไฟฮะ นั้นใน pollution ทั้งหลายที่เกิดส่วนหนึ่งก็มาจากที่เรามีรถ truck จำนวนมากวิ่งขนของอยู่ในถนน แล้วก็คงต้องถึงเวลาที่เปลี่ยนแล้วถ้าน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกยิ่ง หนักเลยฮะต้นทุนจะยิ่งสูงมากต่อครับ นะรถไฟเราก็แย่ทุกวันทุกวันนะครับนี่ผู้โดยสารนะครับแกนนอนคือปี ปีสามสามเนี่ยมีแปดสิบห้าล้านคนพอมาปีห้าห้าเหลือสี่สิบเอ็ดล้านคนนะ ผมว่าคงไม่มีใครนั่งรถไฟมาโคราชนะน้อยนะผมว่ามันนานนะแล้วก็แถม delay อีก คือนานเดียวไม่พอมันสักสี่ชั่วโมงอาจจะได้แล้ว delay สักชั่วโมงนะ เพราะรถไฟแทบไม่มีอยู่ในสายตาพวกเราแล้วแต่ว่ามันคือหัวใจที่ต้องปรับปรุงนะต่อครับ นะก็สภาพอย่างนี้ครับตกรางบัตรนี่เพิ่งเกิดด้วยนะ ฝรั่งกันนั่งหน้าเศร้าเลยนี่แถวเชียงใหม่นะก็ต้องปรับให้ดีขึ้นนะครับ ก็จะมีสองอันนะรถไฟความเร็วสูงกับรถไฟทางคู่ซึ่งโคราชก็ได้หมดนะโคราชได้ทั้งรถไฟความเร็วสูงทั้งรถไฟทางคู่เลยครับโคราชก็โชคดีแล้วรถไฟทางคู่จะไปทั้งอีสานทั่วเลยนะครับก็ต้องวางรางใหม่ฮะรถไฟความเร็วสูง ขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า วิ่งได้สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟทางคู่เดิมก็ใช้รางขนาดเดิมหนึ่งเมตรนะแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อครับ แล้วก็ของความเร็วสูงก็ไปทั้งสี่ทิศกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพหนองคายกรุงเทพระยองกรุงเทพประดังเบซานะครับ ต่อครับ ไม่ใช่เราคิดอย่างเดียวฮะมาเลสิงคโปร์เขาก็ทำฮะเขาก็ตกลง เอ็ม โอ ยู จะร่วมกันทำเชื่อมกัวลาลัมเปอร์สิงคโปร์ในปีสองพันยี่สิบแล้วนะครับ ต่อครับ ก็ต้องบอกว่านี่คืออนาคตนะต่อไปคนจะไปเชื่อมโยงกันดูตัวอย่างสถานีรถไฟของญี่ปุ่นนะความเร็วสูงก่อนนั้นไม่มีอะไรเลยเป็นเป็นทุ่งนาโล่งๆพอรถไฟความเร็วสูงไป สี่สิบปีผ่านไปมันคือเมืองใหม่อีกเมืองนึง มันคือเศรษฐกิจที่เจริญเติบโตนั่นเห็นได้ว่าธุรกิจที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ขายตั๋วรถไฟนะ มันคือเมืองใหม่มันคือการพัฒนาพื้นที่ใหม่ พัฒนาศักยภาพใหม่ต่อไปโคราชก็โตเหมือนกรุงเทพได้ ถ้ามันเชื่อมโยงได้ถูกไหมถามว่าทำไมคนต้องฝากลูกไว้กับตายายแล้วก็เข้าไปทำงานในกรุงเทพกลับมาเจอลูกทีก็เฉพาะสามเดือนหนสี่เดือนหนเพราะว่าโอกาสไปกระจุกที่กรุงเทพงานอยู่กรุงเทพหมด ถามว่าทำไมโคราชจะมีออฟฟิศสูงๆจะมีบริษัทมาตั้งไม่ได้ ปัจจุบันปัญหาคือการเดินทางการเชื่อมโยง แต่ถ้าจะเชื่อมโยงได้ง่ายเนี่ยมันไม่แพ้กรุงเทพได้ คนก็อยู่กับครอบครัวอยู่ในพื้นที่ได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือมิติที่เรามองเพราะฉะนั้นในแง่ของการก่อสร้างเนี่ยมันไม่ใช่แค่ก่อสร้างทางรถไฟ อนาคตคือก่อสร้างเมืองใหม่ทั้งเมืองที่ตามมาครับ ต่อครับ ก็รายได้ก็ของญี่ปุ่นเนี่ยสีส้มก็คือจากตั๋วรถไฟสีฟ้าคือจากรายได้อื่น รายได้อื่นก็ต้องต้องประกอบกันนะการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่การขายของในพื้นที่ต่อครับ นะอย่างอย่างในรถไฟความสูงเนี่ยไอ้เคาน์เตอร์ก็ขายได้ดีกว่า เซเว่นอีเลฟเว่นในในในกรุงโตเกียวอีกนะเพราะว่าเป็นคนผ่านเยอะงั้นต่อไปเนี่ยรถไฟก็จะเป็นศูนย์กลาง ของการค้าขายนะครับ โอเคต่อนี้ไม่ต้องพูดแล้วนี่ละเอียดนิดนึงต่อแล้วครับ แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะค่าตั๋วแต่ว่าจะลงไปลึกถึงคนถึงรากหญ้าแล้วถึงร้านอาหารถึงโรงแรมธุรกิจท่องเที่ยวประชาชนเกษตรกร นะการขนส่งอันนี้คือสิ่งที่จะตามมาจากรถไฟความเร็วสูงเพราะฉะนั้นโคราชหรือว่าเมืองต่างๆในอีสานก็ต้องเตรียมพร้อมนะว่าถ้ารถไฟความเร็วสูงมาเราอยากเป็นอะไร เราอยากทำอะไร อุตสาหกรรมก่อสร้างตามมาแน่ฮะไม่ใช่แค่เรื่องรางนะมันตามมาทั้งเมืองใหม่หมู่บ้านจัดสรร แต่สังเกตเลยตอนนี้มันก็มีมาเตรียมรอรับเรื่องนี้กันเยอะแยะแล้วนะครับ ต่อครับ แนวคิดก็คือต้องทำพัฒนาผังเมืองแนวผังเมืองใหม่เตรียมรองรับ เมืองใหม่แล้วก็จะมีพัฒนาเมืองอย่างนี้ครับไม่เห็นว่าธุรกิจมันไม่ใช่แค่รางมันจะถึงเมืองการวางผังเมืองโรงเรียนมหาวิทยาลัยหมู่บ้านศูนย์เศรษฐกิจสวนสาธารณะโรงพยาบาลก็จะตามมากับตัวเมืองใหม่ของรถไฟความเร็วสูงนี้นะครับ ต่อครับ อันนี้คุณคุณไหมอันนี้ลำตะคองใช่ไหม ก็รถไฟความเร็วสูงจะผ่านแนวนี้ครับก็มีที่ปากช่องแล้วก็มาทางลำตะคองมาที่โคราชโคราชก็ยังเลือกสถานีกันอยู่นะยังไม่แน่ใจว่าจะลงที่ไหนท่านสส เลือกยัง ก็ต้องคุยนะว่าจะเอาตอนนี้ก็มีคุยว่าจะเอาในเมืองหรือจะออกขยับไปนอกเมืองหน่อยก็กำลังทำประชาวิจารณ์หาจุดกันอยู่นะครับ ต่อครับ แล้วก็ออกไปทำสำรวจออกแบบแล้วก็คือไม่ได้โม้ละนี่ทำจริงๆนะก็ ในกรุงเทพก็อย่างนี้ครับสถานีที่บางซื่อนะก็จะรองรับ จากโคราชก็มาขึ้นที่บางซื่อวิ่งมาโคราชก็แล้วก็มีรถไฟใต้ดินเชื่อมต่อเลยสีน้ำเงินเข้ามาในกรุงเทพเลย นะต่อไปก็บ้านอยู่เนี้ยบ้านมาอยู่ที่ปากช่องก็ได้ก็นั่งรถไฟเข้ามาทำงานในกรุงเทพก็ได้ชั่วโมงเดียวพอๆกับติดรถในกรุงเทพนะ นะแล้วก็เริ่มการก่อสร้างแล้วตอนนี้นะครับที่บางซื่อครับ ก็ผมว่าอย่างที่เรียนนะปัญหาจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องเงินนะไอ้พรบตัวนี้ไอ้เรื่องเงินมันก็เป็นตัวเลขเฉยๆแต่ว่าสำคัญคือเรื่องเวลาผมว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ โครงการที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยต้องบอกแล้วไม่ใช่ผลงานรัฐบาลชุดนี้ครับ ผมไม่มีปัญญาคิดหรอกฮะโครงการเป็นห้าสิบกว่าโครงการผมเป็นรัฐมนตรีอยู่แค่แปดเดือนนะ มันทำมายี่สิบปีแล้วครับตั้งแต่ท่านชวนนะอย่างรถไฟทางคู่ครับท่านชวนอนุมัติไว้ปีสามหกนะ สองพันเจ็ดร้อยกิโลเมตรนะ ทำไปแค่สามร้อยกิโลเมตรฮะยี่สิบปีแล้วครับ รถไฟสูงคิดตั้งแต่ปีสามเจ็ดนะยังไม่มีสักเม็ดเลย ถนนสี่เลนคิดปีสามแปดนะ เจ็ดพันสามร้อยกิโลเมตร ยังขาดอีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อยกิโลเมตรยังทำไม่ครบนะ นะมอเตอร์เวย์ปี สี่สิบ อนุมัติไว้เจ็ดร้อยกิโลทำไปแค่หนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโล โคราชยังไม่มีมอเตอร์เวย์เลยครับ รถไฟในเมืองปี สี่สิบเจ็ด ไว้สามร้อยกิโลเมตรทำไปแค่แปดสิบกิโลเมตรจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของของความเราไม่ได้ความสำคัญเรื่องเวลา รัฐบาลอนุมัติหมดนะโครงการนี้อนุมัติแต่ไม่เคยอนุมัติเงินนะ อนุมัติโครงการเงินมันไปหาดาบหน้าไปหาจากงบประมาณมันไปเบียดงบประมาณไม่ไหว แต่คราวนี้เราอนุมัติเงินให้ด้วยมีโครงการอนุมัติเงินทำให้เสร็จสักทีเถอะ นะครับต่อครับ เนี่ยแหลมฉบังนี่ทำสามสิบปีนะประเทศไทย หนองงูเห่าสี่สิบห้าปีฮะตั้งแต่คิดหนองงูเห่านะจนทั้งเสร็จโชคดีที่เสร็จนะครับโชคดีที่ทำเสร็จถ้าไม่เสร็จป่านนี้ตายไปแล้วฮะเพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้ถ้าไม่มีสุวรรณภูมินี่ ไม่รู้ประเทศจะไปยังไงฮะรายได้หลักก็ตอนนี้ก็มาจากท่องเที่ยวด้วยนะครับต่อฮะ รถไฟเร็วสูงฮะญี่ปุ่นเสร็จเราคิดสามเจ็ดจีนเปิดสี่หกเกาหลีเปิดสี่เจ็ดไต้หวันเปิดห้าศูนย์เราก็ยังคิดไปเรื่อยฮะ ก็คิดว่าจะเป็นเป็นความจริงทันทีนะคืออย่าไปถึงก็อีกห้าสิบปีข้างหน้าอะไรเงี้ยนะครับก็คงต้องต้องเวลาต้องต้องเรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญนะ ต่อครับ มันก็คืออะไรคือมูลค่าเวลา ต่อครับ ก็จะมีคนพูดเรื่อยเลยว่าโอ้ยรัฐบาลไปสร้างหนี้ให้ลูกหลานสองล้านล้าน แต่ต้องคิดนะว่าถ้าไม่ทำวันนี้เนี่ยมันคือสร้างหนี้ในอนาคตหรือเปล่า และหนี้ในอนาคตเนี่ยผมว่ามันสูงกว่าหนี้ปัจจุบันในหลายเท่าตัว แล้วอย่างรถไฟทางคู่ปีสามหกตอนนั้นเขาประมาณเงินไว้ แปดหมื่น ล้านนะ วันนี้เท่ากันเนี่ยทำสี่แสนล้านนะ ห้าเท่าในยี่สิบปีครับ นั้นต้องบอกว่าทำวันนี้สองล้านล้าน ถ้าบอกว่าอย่าไปทำเลยสร้างหนี้ต้องคิดด้วยว่าถ้าไปทำอนาคตน่ะจะเป็นหนี้ของลูกหลานเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราลืมพูดว่าต้นทุนถ้าไม่ทำอ่ะเป็นเท่าไหร่ ต้นทุนของการทำเรารู้ แต่ต้นทุนของการไม่ทำเนี่ยเราไม่ค่อยพูดกันนะแต่ว่ามหาศาลนะ ทั้งเรื่องน้ำมันเรื่องโลจิสติกเรื่องต้นทุนของทุกอย่างค่าเสียโอกาสความช้าช้าคอขวดมลภาวะอุบัติเหตุ มันรวมหลงโจ้งเนี่ยผมว่ามันมหาศาลมากกว่าไอ้สองล้านล้านที่จะทำในวันนี้มหาศาลนักนะครับ ต่อครับ อันนี้แล้วหัวใจของพรบนี้คือเรื่องเวลาครับ ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องสองล้านล้านนะครับ นี่ก็อาจจะเลยไปหน่อยฮะก็จะมีคนพูดว่าผิดรัฐธรรมนูญขัดรัฐธรรมนูญนี้ก็เราก็น้อมรับความเห็นนะครับผมเองผมไม่ใช่นักกฎหมายผมเป็นนักปฏิบัติ แต่เราคิดว่าเขาคือเขา ประเด็นคืออย่างนี้ฮะคือเขาบอกว่ามาตราหนึ่งหกเก้ารัฐธรรมนูญบอกว่า ไอ้เงินแผ่นดินเนี่ยจะใช้จ่ายได้ก็ต้องอนุมัติไว้ในงบประมาณรายจ่าย เขาก็บอกว่าไอ้พรบตัวเนี้ยไปกู้เงินมาทำโครงการเนี่ยผิดเพราะไม่ได้เอางบประมาณมาทำโครงการไปกู้เงินแล้วเอาเงินมาทำโครงการนะครับคือถ้าคิดเหมือนฟังแล้วเหมือนเออมีเหตุผลนะ สำหรับคนที่ไม่เคยทำโครงการขนาดใหญ่มาก่อนแต่ต้องกราบเรียนว่าโครงการขนาดใหญ่ทุกโครงการในประเทศไทยเนี่ยครับ สามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย กู้เงินมาทำนั้นนะ เพราะว่าหลักการคือเรากู้เงินเราใช้พรบหนี้สาธารณะหรือพรบอื่นหรือพรกกู้เงินแล้วเอาเงินเนี้ยไปทำโครงการ งบประมาณเนี่ยเราใช้วิธีจ่ายเงินคือเงินกู้ฮะ เพราะว่าเราทยอยจ่ายตามที่เรามีเงินแต่ละปีถูกไหมก็เหมือนเราทำโรงงานเราปลูกบ้านอย่างเงี้ย ไม่มีใครเราเอาเงินเดือนเนี่ยไปจ่ายผู้รับเหมา มันก็ต้องกู้มาเป็นก้อนก่อนนะกำหนดวงเงินสร้างบ้านเสร็จกู้เงินมาจ่ายแล้วก็เอาไอ้รายได้รายเดือนเนี่ยรายจ่ายรายเดือนเนี่ยไปผ่อนแบงก์ ถูกไหมฮะถ้าบอกว่าคุณจะปลูกบ้านคุณห้ามไปกู้คุณก็เอาเงินเดือนคุณเนี่ยไปจ่ายผู้รับเหมา รับรองว่าไม่มีใครสร้างบ้านในประเทศไทยฮะเพราะไม่มีใครมีเงินเดือนมากพอที่จะจ่ายผู้รับเหมาเพื่อสร้างบ้านได้ ผมคิดว่าคนที่มองประเด็นนี้อาจจะเข้าใจผิดนะหรืออาจจะไม่ได้ไม่ได้ทำโครงการขนาดใหญ่เลยไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้วิธีนี้ทั้งนั้น เราใช้วิธีกู้เงิน จ่ายผู้รับเหมาจ่ายการพัฒนาโครงการแล้วก็ทยอยเอางบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับเป็นอย่างนี้ทั้งหมดผมคิดว่าในมุมมองของผู้ปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่าเราก็ทำตาม ความเป็นจริงแล้วก็ทำอย่างนี้มาถ้าผิดก็คงผิดมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ววิธีทำนะครับไม่ใส่ไม่ใส่ในพรบงบประมาณปกติก็ต้องเรียนนะว่ามันเป็นเรื่องของการวางแผนระยะยาว นะครับเดี๋ยวผมจะต่อเลยฮะ เจ็ดปีเนี่ยทำอะไรบ้างนี่สำคัญพรบงบประมาณมันบอกแล้วเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี เราวางแผนระยะยาวจากงบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่ได้เพราะว่างบประมาณประจำปีผูกพันก็สองปีสามปีอย่างมาก ทำไมต้องการแผนระยะยาวผมว่าเรื่องใหญ่ตอนนี้ผมสั่งให้กรมทางหลวงเนี่ย เอาโครงการทั้งหมดมาขึงแล้วว่าแต่ละปีเนี่ยต้องใช้ปูนกี่ตัน ใช้หินเท่าไหร่ใช้ทรายเท่าไหร่ใช้ยางมะตอยเท่าไหร่ใช้คนงานเท่าไหร่ เพราะอะไรเพราะมันต้องขึงให้เห็นแล้วว่าเจ็ดปีเนี่ยปูน ปีนี้ใช้กี่ตัน โรงปูนต้องเตรียมไหมฮะช่วงนี้ถ้าเกิดมีกำลังผลิตว่างผลิตไว้ก่อน แรงงานจะเอาอย่างไรกรมพัฒนาแรงงานต้องนำแรงงานเข้ามาไหม เหล็กที่ไหนทำเมื่อไหร่ ถ้าเราจะเอาจริงไงเจ็ดปีเนี่ยมันต้องวางแผนระยะยาว ถ้าเราบอกว่าอ่ะแล้วแต่งบประมาณกันปีต่อปีไม่มีใครวางแผนถูกนะ สุดท้ายมันก็ทำไม่สำเร็จ แล้วถ้าเอาเป็นงบประมาณปกติผมมันก็จะเหมือนกับสิบปีที่เสียไปไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ แล้วก็ให้มั่นใจว่ามีเงินทำงานแน่นอน แล้วก็เป็นแนวปฏิบัติปกตินะครับแล้วก็ถ้าบอกว่าทำงบประมาณปกติ ผมก็ต้องผูกพันงบประมาณ งบประมาณปีเป็นแสนสี่แสนล้านผูกพันงบประมาณถามว่ารัฐบาลใหม่มา งบประมาณเขาถูกผูกพันหมดแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถดำเนินโครงการตามนโยบายได้ก็มีปัญหา แต่โครงการที่เราทำเนี่ยเราแยกตัวนี้ออกมาต่างหากงบประมาณยังเหลือตามกรอบปกติทุกอย่าง รัฐบาลสมัยหน้าอาจจะเป็นรัฐบาลอื่นเขายังมีกรอบงบประมาณปกติที่เอาไปใช้จ่ายตามนโยบายได้ นะผมว่าอันนี้มันก็น่าจะมีความชัดเจนแล้วก็ตรวจสอบเข้มข้นกว่าแน่นอนเพราะว่า โครงการที่อยู่ในพรบนี้ถ้าสามโครงการเนี่ยโดนตรวจสอบน่าดูผมก็ไปพูดจนผม น้ำลายแห้งนะเรื่องนี้ฮะ แต่ก่อนไม่เคยต้องพูดนะรถไฟสีแดงสีเขียวเพราะอะไรเพราะว่าเป็นการอนุมัติของรัฐบาล ไม่ได้ไม่มีการตรวจสอบนะก็คือรัฐบาลอนุมัติกู้เงินมาทำ แล้วก็จ่ายด้วยพรบงบประมาณ แต่พอโครงการนี้เราบรรจุให้ชัดเจนให้สามโครงการ มีการตรวจสอบมีการถกเถียงกันคุ้มไม่คุ้ม นะเราก็ต้องเดินสายชี้แจงตลอดนั่นผมคิดว่าตรวจสอบนะเข้มข้นแน่นอนนะครับ ต่อครับพร้อมหรือไม่ก็ผมว่าอย่างที่เรียนนะยี่สิบปีแล้วไม่พร้อมก็แย่นะ ในโครงการทั้งหมดเรามีการศึกษาทำฟีส อาจจะมีโครงการบางโครงการในอนาคตที่ทำปีสามปีสองปีสามเนี่ยยังทำศึกษาอยู่ก็มีอยู่สิบเอ็ดโครงการ อันนี้ก็ชัดเจนนะเราก็พูดข้อเท็จจริงว่าแผนเจ็ดปีเนี่ยมันพร้อมจะทำเลยบางส่วน อีกบางส่วนอยู่ในการศึกษาอีกสองปีเสร็จเราก็ระบุอันนี้ก็ไม่เคยปิดบังนะ ก็มีอยู่สิบเอ็ดโครงการที่อยู่ในกระบวนการศึกษา นะทำศึกษาแล้วยี่สิบเก้าโครงการไม่ต้องศึกษาสิบสามโครงการพวกทำ resurface ทำปรับปรุงถนนเนี่ยเราไม่ต้องทำฟีส ต่อครับ ความเร็วสูงก็มีการศึกษาเรื่องคุ้มทุนชัดเจนนะ ก็มีรายละเอียดนะครับว่าผลประโยชน์ทางตรงอย่างไรทางอ้อมอย่างไรนะครับ อี ไอ อาร์ อาร์ เป็นอย่างไรสมมติฐานเป็นอย่างไรผมไม่ลงรายละเอียดนะแต่อยากจะให้มั่นใจว่า เราไม่มีมั่วครับการลงทุนเป็นแสนล้านเนี่ย เราคิด ว่าผู้โดยสารกี่คนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์เศรษฐกิจได้อย่างไรค่าใช้จ่ายกี่เปอร์เซ็นต์รายได้เท่าไหร่มันมีคิดเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็คงจะเป็นเรื่องเทคนิคที่เราต้องไปชี้แจงกับสภาพัฒน์กระทรวงคลังสำนักงบต่อไปนะครับ ต่อครับรถไฟพร้อมไหมผมคงไม่สงสัยเยอะฮะรถไฟถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเนี่ยครับ แต่ต้องเรียนนะว่าอย่าไปโทษรถไฟมากฮะผมว่ารถไฟเองเนี่ยเราไม่ได้ให้อาวุธเข้าไปฮะเขาเหมือนทหาร ที่ไม่มีอาวุธไปออกรบฮะดูหัวจักรหัวรถจักรเลยครับ อายุต่ำสุดเนี่ยอายุเด็กสุดเนี่ยคือสิบห้าปี มีอยู่สามสิบเจ็ดคันนะ อายุห้าสิบปีเนี่ยมีอยู่สี่สิบหกคันนะ อายุสี่สิบปีร้อยกว่าคันนะ นั้นเขาเหมือนทหารที่อยากจะรบมาแต่ไม่มีอุปกรณ์เพราะเราละเลยเขามานาน รถไฟใช้ได้จริงๆเนี่ยอยู่แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถจักรสองร้อยกว่าคันเนี่ยใช้ได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคัน เทียบกับรถบรรทุกหนึ่งล้านคันเนี่ย มันก็ทำให้ดีมานด์มาไม่มาที่เขา แต่เขาไม่ได้คนไม่ดีนะผมเชื่อรถไฟคนดีๆเยอะยกตัวอย่างนี้ครับ ไม่เห็นว่าเมื่อปีห้าสี่สะพานทาชมพูใกล้ๆกับขุนตาลเนี่ยพังน้ำซัดผมก็วิศวะโยธาใช่ไหมผมไปดูปุ๊บเฮ้ย ผมว่าอย่างเงี้ยซ่อมอย่างน้อยสักสองอาทิตย์นะเพราะกว่าจะทำแบบอัดทำอะไรแล้วเปิดทางใหม่โอ้โหเขาซ่อมได้ภายในสามวัน นะเขาสามารถเปิดทางเอากลับมาด้วยเครื่องมือที่เขามีเนี่ยด้วยความตั้งใจเขาเนี่ยเขาฟื้นทางกลับมาได้ผมว่ารถไฟเนี่ยไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันคือเราละเลยเขามานานแล้วคนดีๆเขามีผมว่าเขาเป็นช่างเหมือนพวกเราเนี่ยครับมันต้องให้โอกาสเขาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ต่อครับก็อาจมีการปรับโครงสร้างใหม่มีหน่วยซ่อมบำรุงหน่วยพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเนี้ยเราดำเนินการอยู่ทำคู่ขนานไปนะครับ รถไฟสูงก็กังวลว่าใครทำโครงการเราก็มีฮะเราตั้งเป็นหน่วยงานต่างหากขึ้นมาคืออนาคตเนี่ยรถไฟต้องเหมือนถนนหลวงฮะ ปัจจุบันเนี่ยรถไฟไม่เหมือนถนนหลวงเพราะอะไรว่ารถไฟเนี่ยสร้างทางด้วยวิ่งรถด้วย ก็เหมือนให้รถบรรทุกเนี่ยคนขับรถบรรทุกหรือเจ้าของรถบรรทุกเนี่ยมาสร้างถนนด้วยมันไปไม่รอดหรอกครับ เพราะว่าต้นทุนถนนมันแพง ไม่ค่าค่าโดยสารหรือค่าขนของเนี่ยมันมาจ่ายค่าก่อสร้างถนนไม่ไหว นั้นปัจจุบันอย่างกรมทางหลวงเนี่ยเราแยกเลยนะกรมทางหลวงสร้างบำรุง ไม่ต้องเก็บเงินอ่ะรัฐให้เงินเป็นสมบัติประเทศ คนขับรถบนถนนก็จ่ายภาษีปกติไม่ต้องมาจ่ายค่าใช้ทางด้วยซ้ำวิ่งแยกกัน แต่พอเราขยำรวมรถไฟเป็นอันเดียวกันนะรถไฟดูแลทางก่อสร้างทางวิ่งรถด้วยและเอารายได้วิ่งรถเนี่ย มาสร้างทางเนี่ยมันยังไงก็เป็นหนี้หัวโตฮะเพราะว่ารายได้มันไม่สามารถไปทำ ลงทุนได้ก็อาจจะต้องแยกไปสองส่วนนะส่วนที่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ทำทางกับบำรุงเหมือนกรมทางหลวงให้กรมรถไฟสมัยก่อนแล้วก็หน่วยที่ปฏิบัติการคือวิ่งรถก็แยกออกมาดูต้นทุนชัดเจนอนาคตก็ไปได้ครับ ต่อครับ เรื่องสุดท้ายก็อยากจะพูดที่เดียวฮะเรื่องความผมว่าปัญหาในสังคมไทยมันเป็นเรื่องของ ความเชื่อมโยงของคนมากกว่า ไอ้เชื่อมโยงถนนอะไรเนี้ยเราเป็นช่างเราทำได้อยู่แล้ว ให้สร้างถนนจากนี่ไปคุนหมิงก็สร้างได้ครับ แต่ปัญหาจริงมันคือเรื่องการคุยกันของคนในสังคมเพราะบางอย่างเราใช้อารมณ์ ใช้ความรู้สึกใช้อคติ คุยกันเยอะ แต่ว่ายกตัวอย่างนี้ครับโครงการสองล้านล้านเนี่ยครับก็จะมีคนพูดว่าโกง นะคือยังไม่ทันฟังเหตุผลเลยยังไม่ยังไม่เริ่มทำเลยนะก็บอกว่าโกงแล้วเพราะอะไรผมเข้าใจทุกคนไม่ชอบการโกงนะ พอเราเอาการโกงเนี่ยไปแปะโครงการปุ๊บ มันทำให้เราเกลียดโครงการนี้ไปด้วย แต่จริงเราต้องแยกกันนะต้องช่วยกันคิดเอาเหตุผล เอาประเทศชาติมาช่วยด้วยลดอารมณ์ลดความรู้สึก ผมเองเนี่ยผมก็พยายามฟังทุกคนนะต้องเรียนตรงๆนะไอ้คำถามทั้งหมดที่ตอบเนี่ยนะก็คือฟังคนที่คอมเมนต์คนที่มีข้อติติง แล้วมาปรับปรุงนะก็ต้องต้องช่วยกันนะครับผมคิดว่าไม่งั้นแล้วเราก็จะเสียเวลาไปอีกสิบปีแล้วก็อีกสิบปีแล้วก็อีกสิบปีเหมือนที่ผ่านมานะครับก็คง จบตรงนี้แต่ว่าทางฝ่ายสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างเองนะก็ต้องวันหลังต้องขออนุญาตเชิญไปหารือที่กระทรวงด้วยเพราะผมกลัวอย่างเดียวครับกลัวเรื่องว่าทรัพยากรเราไม่พอ แรงงานก่อสร้างไม่พอวัตถุดิบไม่พอ เดี๋ยวมันจะขึงเลยว่าเจ็ดปีเนี่ยต้องการอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน ว่าเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอย่างไรนะครับคุณจ๊อบนะยังไงวันหลังเดี๋ยวเชิญที่กระทรวงหน่อยเอา กลุ่มไปทำเวิร์กช็อปกันหน่อยว่าโครงการพวกนี้รวมทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะที่ปรึกษาก็ต้องมีเยอะนะวิศวกรคุมงานพวกนี้คงต้องมาคุยกันลงรายละเอียด ได้เตรียมตัวฝึกแรงงานฝึกบุคลากรให้พร้อมเตรียมวัตถุดิบ แหล่งหินเนี่ยต้องหาแน่นอนนะ แหล่งหินเนี่ยต้องไปเปิดผมว่าคงต้องไปหาสัมปทานบัตรเพิ่มตามเส้นทางต้องเตรียมตัวแล้วฮะเพราะงั้นไม่ไม่พอแหล่งหินที่ทำหินโรยทางรถไฟหินแกรนิตเนี่ยต้องไปเปิดละ ต้องก็ต้องคุยกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องด้วยครับก็คงจบเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านชัชชาติสิทธิพันธุ์เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยากจะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ท่านอังสุรัตน์อารีกุลมากล่าวขอบคุณและก็มอบของที่ระลึกให้กับท่านรัฐมนตรีกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับเรียนเชิญครับ รบกวนรบกวนท่านนายก กล่าวขอบคุณท่านรัฐมนตรีและก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับเรียนเชิญครับ
นายกเชิญที่คนไหน
ครับผมครับผมก็ในนามนายกสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมอย่างยิ่งนะครับที่มาให้องค์ความรู้กับพวกเรานะครับแล้วก็ผมจะนำที่ท่านขอแก้หัวข้อว่าเราไม่ได้อานิสงส์นะครับเราจะมาช่วยชาติกันยังไง
อ่า
นะครับในสองล้านล้านนะครับพี่น้องชาวก่อสร้างทั้งหลายครับถ้ายังไงก็เรามาช่วยชาติกันนะครับตามท่านรัฐมนตรีเชิญนะครับ ครับครับผมแล้วก็ขอกราบขอบคุณท่านทั้งหลายที่ณที่นี้นะครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านนายกครับแล้วตอนนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับถ่ายรูปร่วมกันกับทางท่านรัฐมนตรีและท่านผู้ว่ารวมถึงท่านสสครับเรียนเชิญครับ
ครับพี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของสัมมนาถกกันเรื่องของปัญหาของก่อสร้างว่าท่านมีอะไรกันบ้างนะครับที่จะนำเสนอนะครับขอบคุณครับ
ครับ